มีเห็นอะไรนะ
เห็นว่า เห็นอะไรสิ
เห็นว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ อบต. เอากับกำนันนะ ที่ลงในตำแหน่งเนี่ย อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ฟังหน่อย
ว่า
เขาลงตำแหน่งยังไง ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่ เป็น อบต. ใหม่ เขาลงตำแหน่งยังไง คนเราพอถ้ามีหัวโขนใหญ่ๆ เนี่ย มันมักจะหลงตำแหน่ง หลงหน้าที่การงาน แต่ก่อนเป็นคนธรรมดาเงี้ย พอไปเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็น อบต. นี่มีตำแหน่ง เขาหลงตำแหน่งยังไง ทำไมไล่เมียไปกินข้าวข้างนอกยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ผู้มีเกียรติ
อ๋อ ผู้มีเกียรติ
ครับ เขาเรียกว่าผู้มีเกียรติ พวกนี้อย่าพูดเล่นนะ พูดเป็นเล่นนะคุณ นะ คุณหนุ่ม คือเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเลยเนี่ย
เรื่องคือว่าผู้มีเกียรติ
อ๋อ ผู้มีเกียรติ
ครับ
อ๋อ ก็แต่ก่อนก็เป็นคนธรรมดา
แต่ก่อนเป็นคนธรรมดา แต่พอ
ไปเป็นใหญ่เป็นโต
พอเป็นเลือกตั้งมาสมัครผู้ใหญ่บ้าน ตอนเป็นผู้ใหญ่บ้านแรกๆ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่พอทางอำเภอเขาไปรับไปมอบ ไอ้บั้งมอบอะไรเงี้ย ตำแหน่ง
อ๋อ ที่ให้ตำแหน่ง ให้
ตำแหน่ง บั้ง ให้ก็หน้าที่ประชุมประจำเดือนอย่างเงี้ยนะครับ ให้ก็นายอำเภอก็บอก เราเดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ
เป็นแมว
ท่านไม่ใช่ครับผม ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านไม่ได้เป็นคนแล้วนะ ท่านเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นี่คือผู้มีเกียรติ
ผู้มีเกียรติ
ครับ เพราะการเป็นผู้มีเกียรตินั้นเราต้องวางตัวให้เหมาะสมนะครับ อะไรที่เคยทำแต่เดิมมาก็ให้เลิก ต้องมาวางตัวให้มันเป็นที่น่าเกรงขาม
อะไรที่เคยทำแต่ก่อนก็คือยังไงนะ
คือก็ต้องเลิกพฤติกรรมต่างๆ ที่ปกติ การกินข้าว การสูบบุหรี่ การเดิน การอยู่ในสังคมต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนไป เราจะมาเดินเลโลเลโลเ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 หมือนแต่ก่อนไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ ครับ
ดูทำตัวแบบนั้นดูเหมือนไม่มีเกียรติ
ใช่ ไม่ได้ มันก็ต้องมีเกียรติครับ
อ๋อ ต้องทำตัวให้มีเกียรติ
ครับ
แล้วทำยังไงทีนี้
ทีนี้ก็พอกลับไปถึงบ้านก็ แม่บ้านก็เห็นเมียผัวมาก็ปกติเคยสูบบุหรี่ห่อด้วยใบตอง ม้วนใบตอง
อ๋อ
แม่บ้านก็ไปตัดใบตองมาม้วนใหญ่เลยมาไว้ให้พ่อนี่ สูบยา
สูบยา ก็เคยปฏิบัติแบบนั้น
เคยอย่างนั้นมา ก็เมียก็เห็นผัวมาก็ดีใจ แต่ก่อนไม่ค่อยเท่าไหร่ พอเป็นผู้ใหญ่ยิ่งดีใจก็เตรียมให้เลย
อ้าว ก็ชินเนี่ย ก็ความเคยชิน
เคยชินครับ พอเตรียมให้มาปุ๊บ ผัวก็เห็นก็เอามือปัดออก บอกว่า อย่ามาดูถูกฉันนะ
อ้าว
ฉันจะมาสูบบุหรี่อย่างนี้ไม่ได้นะต่อไป เพราะฉันน่ะมันเป็นใคร คุณรู้ไหม ฉันเป็นผู้มีเกียรติ
ผู้มีเกียรติ
ครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปหาบุหรี่ซองมาให้ฉัน
อ๋อ พวกกล่องทิพย์ของคุณเจ้า
ก็กล่องทิพย์อะไร แผ่นห้าอะไรก็ไปเอามา
ครับ เมื่อวานเองนะยังสูบอยู่
เอ๋ ก็ตอนนี้ผู้มีเกียรติจะไปสูบอะไรเละๆ เลอะๆ นะ ผมใบตงใบตอง กระดาษหนังสือพิมพ์เหมือนแต่ก่อน
ใบตองนี่กระจอกเลย
ใหญ่กระตุยมันก็ยังอยู่ เมื่อวานนี้ ไอ้กระตุยไทยรัฐเดลินิวส์ยังอยู่
สูบได้ สูบเมื่อวานเอง
พอเป็นผู้ใหญ่ได้รับตำแหน่งมา สู้ไม่ได้ กินข้าวก็แม่บ้านก็ เอ้า ไม่เป็นไร ทำใจ ไปซื้อบุหรี่มาให้สามีผู้มีเกียรติ
บุบานรถตุติงเดียด
บ้า ตุติงอ้อยให้ ไปซื้อมา แกะให้อีก จุดไฟให้อีก
จุดไฟให้อีก
เฮ้ ธรรมดาจะได้เมียรักผัวจะตาย
ไม่ใส่ ครับ ประเคนให้เลยนะ
ครับ ก็เลยพอถึงตอนเย็นก็ทำกับข้าวอย่างอร่อย อย่างอร่อยเลย ก็ปูเสื่อมาวางกับข้าวตักมา พ่อ มาทานข้าวพ่อ ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นไปกิน ไม่กิน
ไม่ขึ้น ไม่กิน
ไม่กิน
งอนอะไร
ไม่ได้งอนครับ คนอย่างฉันเนี่ยจะไปกินข้าวอย่างพวกคุณไม่ได้
เอ๊ะ
ไปนั่งเสื่อกินอย่างไร คุณต้องเอาข้าวมาจัดไว้บนโต๊ะ
อ๋อ
ต้องแยกมาต่างหาก ฉันจะกินกับลูกๆ กับเมียเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ เพราะผู้มีเกียรติมันสูงกว่า
ต้องใส่ขันโตกมาให้
ครับ ก็เลยต้อง เมียก็เลยต้องจัดอาหารไว้ขึ้นบนโต๊ะ เอาน้ำไปให้ผู้มีเกียรติ
โอ้ จัดที่สำรับเลย
เย้ ก็ธรรมดาที่ไหนโต ผู้มีเกียรติตอนใหม่ๆ นี่เหิมเกริมนะฮะ หลงตัวเองครับ หลงตัวเอง เป็นผู้มีเกียรติ
ผู้มีเกียรติ
กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย พอถึงเวลาเข้านอน
เมียต้องยกน้ำมาให้ด้วยนะ
เย็ด แทบจะรินให้เลยแหละ
รินให้เลยแหละเนาะ
น้ำแข็งไม่ได้ก็ไม่มี น้ำแข็งก็ไม่ได้ ต้องไปหาซื้อ เพราะตอนนั้นเป็นใหม่ เงินเดือนผู้ใหญ่ไม่กี่บาท ยังไม่มีเงินซื้อตู้เย็น เพราะกำนันยังไม่ได้มอบตู้เย็นให้ เพราะว่าเป็นลูกน้อง ก็เย้นะฮะผม หลังจากนั้นก็พอถึงตอนค่ำ เมียก็กางมุ้งนอนเนาะ บ้านผู้ใหญ่แต่ก่อนก็ไม่ได้ร่ำรวยเนาะ ไม่มีองค์มีแอร์อะไร ก็กางมุ้ง
เตะมุ้งเหรอ
กางมุ้ง ทาน้ำทาแป้งปะหน้า คิดว่าผัว ผัวก็อาบน้ำทาแป้งปะหน้า ทาแป้งอย่างหอมชงุย คิดว่าวันนี้ฉลองผู้มีเกียรติสักหน่อย
เสร็จ
แหม แม่มันนี่นะครับ พอถลกยกมุ้งขึ้นมาแค่นั้นเองครับ ไม่รู้อะไรมันลอยมาจากไหนไม่รู้
<laughs>
10 นิ้วหรือว่า 5 นิ้วหรือข้างซ้ายหรือข้างขวาไม่รู้ เต็มหน้าอกเลยครับ
ตึ๊บ
ตึ๊บเลย หงายท้องตึ้งเลยครับ อู้ แม่มึงทำไมทำได้อย่างนี้ ลุกขึ้นมาแล้วชี้บอก นี่ ไอ้ตรงนี้น่ะ มันที่นอนผัวกู เนี่ย ตรงเนี้ยที่นอนผัวกู ส่วนมึงอ่ะผู้มีเกียรติ นู่นกูปูกระสอบให้นอนกับหมาข้างล่างนู่น มึงไปนอนนู่นไป ไอ้ผู้มีเกียรติ มันทนไม่ไหว มันเกินไป มันเกินไป
นี่เรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครเนี่ย จะเล่าเป็นฉากแบบนี้ไม่ได้นะ
ฮะ พูดถึงเข้าเนื้อแล้วทีนี้นะฮะผม อันนี้เรื่องเขาเล่ากันมา เล่ากันมา แต่ความเป็นจริงนี่ พวกเหล่านี้เป็นหัวโขนนะฮะ ถ้าพูดเรื่องตัวตนของผมเอง ตั้งแต่เป็น อบต. มาสองสมัย เป็นประธานสภา เป็นผู้ใหญ่บ้าน ทุกอย่างที่เข้ามามันล้วนแล้วแต่มีมูลเหตุของการอยากจะมาเพื่อทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าปรารถนาจะเข้ามาก็เพื่อที่จะได้มามีเงินมีทอง มีอำนาจบาตรใหญ่ไปขูดรีด รีดนาทาเร้น หรือว่าอวดเบ่งอวดดีอะไรกับใครที่ไหน ทุกอย่างที่ทำมามันบอกได้ในสังคมว่าผมทำเพื่ออะไรนะครับ ถ้าหากว่าผมเห็นแก่อำนาจ เห็นแก่เงิน มันไม่มีหรอกครับที่ลาออกจาก อบต. มาสมัครผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่า อบต. เงินเดือนเยอะกว่า สบายกว่า ไม่ต้องมายุ่งเรื่องร้องเรียน ด่าไก่ด่าควาย แล้วมาร้องผู้ใหญ่ว่ามันด่าประชดประชัน สารพัดสารเพ น้ำนาบนไม่ยอมเปิดให้นาล่าง พอนาล่างไม่ยอมเปิดให้นาบนไหลท่วมกัน ทะเลาะวิวาทกัน
วุ่นวาย
เรื่องอย่างนี้ไม่อยากจะเข้ามาเลย แต่มันมีมูลเหตุอันจำเป็นที่จะต้องคั้นอาสาเข้ามา ด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่ต้องการมีอำนาจบาตรใหญ่อะไรหรอก เพราะทุกอย่าง ทุกคนที่หลงในอำนาจ ที่อยู่ในอำนาจนี่ คือถ้าตัวเองรู้หน้าที่เนี่ย อยู่ตรงไหนก็สบาย อยู่ตรงไหนก็ไม่เดือดร้อน ไม่สร้างปัญหาให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นที่รุมเร้ากันมาในบ้านเมืองเราเป็นมะเร็งร้ายนี่ ก็เพราะคนที่หลงตัวเอง หลงในหัวโขน หลงกับหมวกที่เขาใส่ให้เนี่ย แล้วไม่อยากถอด ขึ้นแล้วลง ก็ว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่เป็น แต่จริงๆ มันลงได้ต้องลงอย่างมีเกียรติ
ลงได้
อย่ามาลงแบบที่นครปฐมนี่ลงไม่งาม ครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันมีเฉพาะที่นครปฐม แถวบ้านเราก็มี แต่มันยังไม่ถึงจุดเดือดเหมือนอย่างที่นครปฐมแค่นั้นเอง
เนาะ
นะฮะผม อันนี้ก็ฝากน้องๆ นุ่งๆ ที่มีความอยากที่จะเข้ามาอยู่ในอำนาจทางการเมืองท้องถิ่นหรือฝ่ายปกครองก็ตามที ขอให้มีใจเถอะครับ ให้มีใจตั้งใจที่อยากมาทำงานให้กับบ้านกับเมืองนะครับ เพื่อให้บ้านเมืองสงบร่มเย็น ประชาชนได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยอย่างแท้จริง อย่าไปได้อำนาจมาเพื่อกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน เขาเดือดร้อนนะครับ เวลาเขาร้องเรียนมา จริงๆ ก็ชาวบ้านก็ไม่ค่อยกล้าจะร้องเรียนเท่าไหร่หรอก นะ ระดับบิ๊กๆ นี่ก็บางทีก็คุยกันยาก ยิ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเราในยุคนี้นะฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำงานเพื่อตอบสนองพวกกลุ่มมีอำนาจเสียมากกว่า เขาจะไม่ดูแลพวกเราหรอกครับ
ยังไงก็ฝากเป็นข้อคิดเนาะ
ครับ เป็นข้อคิดนะครับ เขาจะดูแลคนที่มีผลประโยชน์ต่อกันเท่านั้น ส่วนประชาชนเป็นผู้ที่จะต้อง เขาดูแล ต้องเหน็ดเหนื่อยกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเขาไม่เต็มที่กับเราหรอกนะ ขอให้เรานะฮะ จงคิดให้ดีนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านนะฮะ ประสบความสำเร็จนะครับ อย่าซื้อเสียงครับ และคนอย่าขายสิทธิ์ ถ้าเราซื้อเสียงคือผิดกฎหมาย คนขายสิทธิ์ก็ผิดกฎหมาย บ้านเมืองบรรลัย ถ้าหากว่าเลือกคนซื้อเสียงมาเป็นผู้นำ ขอบคุณครับ จากอดีต เอ้ย ไม่ใช่ อดีต